ปิดการขายแบบไหนลูกค้าถึงจะซื้อมี 6 ข้อมาแนะนำตามนี้ค่ะ ข้อที่ 1 ค่ะ อย่าเอาตัวเลขราคาที่แพงบอกลูกค้าก่อนเด็ดขาดเลยนะคะ จิตวิทยาของคนที่ชอบเสพราคา จะชอบเลขที่น้อยๆ ไปหามากก่อน ส่วนราคาที่แพงถามว่าขายได้ไหมคะ หนูต้องขายแต่ราคาถูกหรือเปล่าคะ ไม่ใช่ค่ะ คิดผิดเลยค่ะ ราคาที่แพงขายได้นะคะ แต่ว่าเอาไว้อัพลูกค้าหน้าร้านจะเลิศกว่าค่ะ ข้อที่ 2 ค่ะ อย่าเพิ่งให้ของแถมก่อนเด็ดขาดเลยนะคะ เพราะว่าถ้าเราให้ของแถมไปก่อนเนี้ย ลูกค้าจะคิดว่าทั้งของหลักและของแถมดูไม่มีมูลค่าไปเลยทีเดียวค่ะ ยกตัวอย่างแบรนด์ Hermès ค่ะ สังเกตไหมคะว่าทำไมเขาถึงไม่เอาของทุกอย่างมาวางไว้หน้าร้าน เพราะในเชิงการตลาดเขาอยากให้ลูกค้ามีความอยากได้ มีความต้องการสูงสุดค่ะ พอลูกค้าอยากได้ปุ๊บ ลูกค้าจะคิดว่าของที่ลูกค้าได้มายากๆ จะมีมูลค่าค่ะ มาที่ข้อ 3 คุยกับลูกค้าให้เหมือนคุยกับเพื่อนเราค่ะ คุณให้ความสำคัญกับเพื่อนเรายังไง หวังดีกับเพื่อนแบบไหน คุยกับลูกค้าออกมาในแนวเชิงคำพูดได้เลยค่ะ ไม่มีผิดค่ะ และลูกค้าจะสัมผัสได้ว่าเราอยากให้ความสำคัญกับเขาจริง ๆ ค่ะ วงเล็บนะคะ ต้องเป็นคำที่สุภาพด้วยค่ะ ข้อ 4 ค่ะ ขอดูรูปลูกค้าเพื่อที่เราจะเอามาประเมินค่ะ ข้อนี้เราจะรู้เลยว่าลูกค้าสนใจเรามากกี่เปอร์เซ็นต์ค่ะ ดูยังไง ดูจากที่เวลาลูกค้าส่งรูปมาค่ะ ข้อ 5 การส่งรีวิว ลูกค้าจะตัดสินใจซื้อหรือไม่ตัดสินใจซื้อก็ตรงรีวิวเนี่ยแหละค่ะ สังเกตได้เลยนะคะว่าเวลาเราส่งรีวิว ถ้าลูกค้าสนใจเขาจะทักต่อไปค่ะ เพราะว่ารีวิวเป็นรูปธรรมที่ชัดเจนค่ะ มาที่ข้อสุดท้ายแล้วค่ะ ต้องปิดการขายให้ลงให้ได้ค่ะ ข้อนี้เข้าใจว่ายากนะคะ เพราะว่าเซลล์หลายคนตกม้าตายกันเป็นแถวๆเลยค่ะคำสุดท้ายของการคุยในการปิดการขายยกตัวอย่างนะคะ เช่น ลูกค้าสะดวกวันเสาร์อาทิตย์ หรือวันธรรมดาคะแอดมินเช็คเวลากับคุณหมอให้เลยทันทีค่ะ และต่อไปอีกนิดนึงค่ะ เพื่อกระตุ้นให้ลูกค้าเร่งจองค่ะ เช่น ในช่วงสัปดาห์หน้า เหลือคิวไม่กี่คิวแล้วค่ะคุณลูกค้า แต่ว่าแอดมินอยากให้ลูกค้าทำกับคุณหมอท่านนี้จริงๆเลยค่ะ เพราะว่าคุณหมอทำสวยมากค่ะ